เดี๋ยวเราจะไปตามหากันอีก1เซเว่นสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่มีก็กลับบ้าน ก็ได้เพื่อนมัน อ่ะหมูได้แล้วแม่ กินดิบก็ได้ไม่เป็นไร
Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ ผมชันนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง CHAYEN STORY นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ในรถเขาต้องใส่แมสนะครับ เดี๋ยวจะเป็นดราม่านะครับ ก็วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไม่ต้อง
<laughs> ก็วันนี้นะครับ เราสองคนนะครับก็จะไปซื้อน้ำจิ้มเซเว่นนะครับ ซึ่งอยากรู้นะครับว่าที่เขาพูดกันนะว่าเหมือนบาร์บีก้อนนะครับว่าน้ำจิ้มของ CPI เซเว่นเนี่ยจะเหมือนบาร์บีก้อนไหม เดี๋ยวผมนะครับไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือจะไปซื้อในฐานะเป็นผู้บริโภคนะครับ เป็นรีวิวในฐานะที่เป็นผู้บริโภคนะครับว่าของใครนะครับจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเซเว่นกันนะครับ ไป ตอนนี้เราก็มาถึงเซเว่นที่2แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเซเว่นแรกไม่มีนะครับ เซเว่นที่2จะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มีหรือเปล่า ไม่มี สรุปว่าเซเว่นที่2ก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหากันอีก1เซเว่นสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่มีก็กลับบ้านกันนะครับ มีปะในนี้เซเว่นที่3นะครับ
เหลือแต่อันเนี้ย
มีนะครับเหลือแต่ซอส spicy เกาหลี
อันเนี้ย
บาร์บีคิวโล่งเลย
ไม่ไปถามเขาละ
เอาลองถามดิ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่เซเว่นที่3นะครับ ก็ได้เพื่อนมันเป็นรสซอสเกาหลี spicy เกาหลีนะครับ แต่ว่าไอที่เป็นบาร์บีคิวเนี่ยหมดนะครับ ไปถามพนักงานแล้วในสต็อกก็ไม่มีแล้วนะครับ น่าจะซื้อไปเยอะมาก เพราะว่าเห็นหมดแถว2เซเว่นแล้ว เดี๋ยวเรามีกำลังใจขึ้นเดี๋ยวไปอีกเซเว่นหนึ่งแล้วกันนะครับ ไปดูว่าไอ้บาร์บีคิวเนี่ยจะยังมีอยู่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ไปมาทั้งหมด4เซเว่นนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว เหลืออันสุดท้ายพอดี ต้องไปแข่งแย่งกับผู้อื่นมา ตอนนี้เราก็ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยต้องได้ไปเป็น10เซเว่นเนี่ยเลยว่ะ กว่าจะเจอ พอดูจากทรงแล้ว แต่โอ้โหเกินคาด4เซเว่นก็เจอแล้วครับ ก็ถือว่าหายาก ไม่รู้ดิ ก็น่าจะยากอยู่แล้ว เพราะว่าเหลือขวดสุดท้าย ก็เดี๋ยวเราไปที่บ้านแล้วเราไป ดูกันว่า จะอร่อยอย่างที่เขาว่ากันไหม
อันนี้เราจะมา ไม่รีวิวดีกว่าเราจะมาเปรียบเทียบ
ลองกิน
เพราะ คนอื่นเขารีวิวไปแล้วพี่บีส่งมาให้ดู แล้วก็วันนี้พี่บีจะเป็นคนบอกว่าอร่อยอันไหนอร่อย
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เปรียบเทียบ
โยน โยนให้กูตลอดตั้งแต่ต้นคลิปยันปลายคลิป
เอาลงไปแล้วเจ้าของวันเกิด
ไปเตะเจ้าของวันเกิด
ดูหน้าเจ้าของวันเกิด
จริงๆไม่ต้องเปรียบเทียบไม่ต้อง
ในนั้นในกระทู้เขาบอกว่ามันคืออะไรนะมันคือน้ำจิ้มพี่ก้อนใช่ไหมคนก็เข้าใจว่า เซเว่นทำน้ำจิ้มของบาร์บีคิวพลาซ่ามาเราก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะรู้ว่ามันเหมือนกันหรอเพราะสีมันก็ไม่เหมือนนะอันนี้ นะมาดูสีใกล้ๆสีก็ต่างนะอันนี้คือน้ำจิ้มของบาร์บีคิวพลาซ่า
กลิ่น
อันนี้คือสีน้ำตาลเข้มอันนี้สีน้ำตาลอ่อนรสชาติใครชิมแล้วบ้าง
ยัง
ยังไม่มีใครชิม
อ้าวชิมดิ ชิมเลย
อันนี้ตะเกียบกลางนะ
ใช่
อันนี้ของตรงนี้ใครไม่ได้จัดองใช่ปะ
เนื้อยังไม่สุกยังไม่สุก
ไงยังไม่สุก
อันนี้
เนี่ยเอาไม่ออกไปเลยเนี่ยเอาออกไปก่อน
หัวแตกแน่ท่าน
ทิชชู่เมื่อกี้
ขออนุญาตนะครับ จิ้ม คือบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยเรากินกันประจำอยู่แล้วนะฮะอันนี้ขออนุญาตเอาลงจิ้มน้ำจิ้มจากเซเว่น
น้ำจิ้มCP
กลิ่นก็ต่าง หืม
ก็อร่อยว่ะ
อันไหนอร่อย
ยัง
อย่าถามอย่างนี้ดิ
ยัง
เฮ้ยอย่าถามอย่างนี้ดิ
ไม่เราต้องไม่ให้รู้ดิแต่เนี้ยคือรู้ไง
อันนี้รู้แล้ว
อันนี้รู้แล้ว
อันนี้เราต้องเทสแบบให้รู้
จริงๆไม่ควรต้องมาตั้งติดอันเนี้ย
ไม่ก็กลัวพัสลับกัน
ให้คนที่ไม่รู้มาชิมดีกว่าชิมมานี่ดิ
แล้วชินก็แต่งตัวซะ
มาไม่เป็นไรชินเข้ากล้องได้อยู่แล้ว
อ่ะชิ
อันไหนอร่อยกว่ากัน
นมาลองชิมดิว่า อันไหนคือของบาร์บีคิวพลาซ่า
ไอ้ของใคร
เออกินเลย
ไม่ อยากรู้แค่อันไหนอร่อย
อันไหนอร่อย
อันไหนอร่อยอ่ะ
กว่ากัน
แค่อันไหนอร่อย
อันไหนอร่อย นี่ระหว่างสองอันนี้อันไหนอร่อยอ่ะจิ้มจิ้มทีละอัน
จิ้มกับน้ำจิ้มเลยจิ้มกับไอ้นี้เลย
นี่เนี่ยเอา
แล้วก็ลวกมันจะได้ฆ่าเชื้อโรค
ขอบคุณนะ
โอ้โห
กูกลัวมึงที่อีกทีนึง
อันนี้อย่างเต้าเจี้ยวอ่ะ
ฮะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้เหมือนเต้าเจี้ยว
อันนี้ดีกว่าสีเข้มเนี่ยนะ
สีเข้มดีกว่า
อ่ะลองเดี๋ยวพี่ลองหน่อย
อ่ะแล้วลองจิ้มกับเนื้อดิลองจิ้มกับหมูด้วย
กูเริ่มอยากลอง
ไอ้อะขอไม่
เดี๋ยว
โอ้ยรีวิวยังเรื่องมากอีก
อยากลองมั่งอ่ะ
โอ้ ไม่ต้องกิน อ่ะของซูมฝั่งขวา อ่ะชันฝั่งขวา อ่ะขวาไปแล้ว3คน เหลือฝั่งซ้าย ยัง
ร้อน
เล่นมุกเลียราดมากเลย
เอ็มฝั่งซ้ายกูก็รู้อยู่แล้วปะ
พี่บีรู้อ่ะ
ไม่ถ้าฝั่งซ้ายอ่ะคนชอบเค็มโอเคคนชอบแบบว่า
เอาตรงๆนะ
ฝั่งอันเนี้ย
ก็ คู่
อันเนี้ยเค็ม
แต่ว่า
มันเหมือนเต้าเจี้ยวแหละ
เราอ่ะรู้รสเนี้ยมากกว่า
ใช่แต่ชินอ่ะไม่รู้
อ่ะอันไหนอร่อยอันไหนอร่อย
อันไหนอ่ะอันไหนสำหรับชิน
ถ้าสำหรับชินอ่ะ ชินว่ารส
เอางี้ดีกว่า เอาป้าคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับกระทู้นี้เลยไหมแล้วให้ป้าลองกินดู
ใช่
ป้าคนนี้ไม่รู้ดราม่าไม่รู้อะไรเลยแล้วก็รู้ไม่รู้ด้วยว่าให้เราให้ทำอะไร
ใช่
อ๋อวันวันจดแต่หวย
ขอแขกรับเชิญพิเศษครับ ตบมือแขกรับเชิญพิเศษ ป้า
ใครป้า
คุณพี่
มาแม่ลองชิมดู
อาย่างให้คุณพี่หน่อย
ไม่มีแล้วเนื้อหมด
ระหว่างสองอันนี้
ได้อยู่
แล้วเดี๋ยวบอกว่าฝั่งซ้ายเอ็มหรือว่าฝั่งขวาเอ็มเนี่ยอันไหนชอบอันไหนชอบดีกว่า
ไม่สุกเลย
คือบอกก่อนว่ามันเป็นน้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้มสองอย่าง
แค่มันเป็นสูตรใหม่
สูตรใหม่สูตรใหม่
แล้วชอบอันไหน
ชอบอันไหนใช่อ่ะหมูได้แล้วแม่กินดิบก็ได้ไม่เป็นไรนะ เชฟบอมบอกหมูมันกินดิบไม่ได้นะคะ
ว่ามันแรงกันนะ
ไฟแรงอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ได้ละอันนี้ได้ละ
ร้อนอ่ะ
หรือเราจะให้เจ้าของวันเกิดรีวิวด้วย
รู้เรื่อง
แบมบู ระวังชนแบมบูแม่
ไหนอ่ะ
นี่อยู่ข้างหลัง
ไหนอ่ะ
อันไหนก่อนก็ได้
อันไหนก่อนก็ได้
เดี๋ยวเอาหมูอีกชิ้นหนึ่ง
ทางนี้เราค่อยบอกชอบทีหลัง
นี่ของเจ๊ลูก
อันนี้
เต้าเจี้ยวแรง
อันนี้ฝั่งขวาแม่บอกเต้าเจี้ยวแรงเฮ้ยเหมือนชินเลยอ่ะเฮ้ยแล้วชินรู้ได้ไงอ่ะชินเป็นคนทำอาหารไม่เป็นนะ แล้วมันรู้รสเต้าเจี้ยวได้ไงอ่ะ
ชอบกินเต้าเจี้ยว
อ๋อ
ชอบกินเต้าเจี้ยว
มาบเขาให้
นี่อร่อยว่ะ
เอ้ยเหมือนชินเลยอะสองเสียงแล้วอะ
อันไหน
แม่บอกฝั่งซ้ายอร่อยกว่าเนี่ยฝั่งสีเข้มเนี่ย ฝั่งสีอ่อนแม่บอกว่าเต้าเจี้ยวแรงไป
เติมพริกหน่อยอร่อยนะ
นี่เติมพริกหน่อย
อันนี้จากคนที่ไม่รู้อะไรเลย
ใช่ใช่ไม่รู้แม่ไม่รู้อะไรเลยแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลยเมื่อกี้มุดอยู่แต่หน้าหม้อ MK
ถ้าแม่อยากรู้แม่ก็ต้องไปถามพี่บีพี่บีเขารู้เป็นคนส่งมาให้ทุกคนอ่านข่าว
ก็
อ่ะโอเคเอาเป็นว่านะครับน้ำจิ้มสองอย่างเนี้ยนะฮะมันก็ เดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยทีหลัง
ชิมยังชามชิมยัง
ต้องดูให้จบคลิปใช่ไหม
คะแนนสีเข้ม ทุกคนจะบอกว่าสีเข้มอร่อยกว่า
ใช่ให้สีเข้มอร่อยกว่าให้สีเข้มก็คือมันเข้มข้นสี
มีคนนึงเสนอตัวอีกคนนึง
เอาป้า
เอาแม่มา
ป้ามาดูว่าอันไหน
เดี๋ยวเราค่อยเฉลยเลยแล้วกันเดี๋ยวชิมอันนี้เสร็จเฉลย อ่ะ
ป้า
ซ้ายหรือขวาก่อน
ทีนี้
ให้คนอื่นชอบขวาก่อนให้คนนี้ซ้ายก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะดูแบบ ลำเอียงฝั่งซ้ายหรือเปล่า
ไปไหนล่ะช่วงไปไหนล่ะ ช่วงไปไหนล่ะ ข้างล่างเหรอ
อะไรไง
เค็มใช่ไหม
เค็ม
เต็งอะไรเนี่ย
ไม่เค็มได้ไงเอาคนแกะไม่ได้ล้างมือนะ วันนี้เราจะเป่าเค้กแบมบูกันด้วยนะฮะ ถ้าแบมบูไม่หลับซะก่อน
เป็นไง
ความรู้สึกส่วนตัวเลยไม่อิงจากสองคนแรก
ขวาอร่อย
อร่อย
เสียงแตกครับผม
สีเข้มอร่อยกว่า
สีอ่อน
สีอ่อนอร่อยกว่า
สีเข้ม
บอกเลยว่าคนชอบเค็มนะชอบสีเข้มชอบรสเปรี้ยวชอบอะไร
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเฉลยเลยแล้วกันว่าอันไหนคือน้ำจิ้มของบาร์บีคิวพลาซ่าไหนคือน้ำจิ้มจากเซเว่นนะครับสำหรับฝั่งขวามือของผมก็คือน้ำจิ้มจากเซเว่นนะฮะน้ำจิ้มบาร์บีคิวนะฮะ นะครับส่วนซ้ายมือก็คือน้ำจิ้มของบาร์บีคิวพลาซ่านะครับ นั่นแหละจะเหมือนหรือแตกต่างอะไรก็ตามคลิปตามที่คนดูได้ดูเลยนะฮะถามพี่เสื้อเหลืองก็ได้ครับเป็นไงบ้างครับ ชอบน้ำจิ้มรสไหนครับ อ๋อชอบน้ำจิ้ม MK เป็นกลางมาก โอเควันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามฝากกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายครับ